สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้จะพาท่านผู้ชมมาบุก ดง ต้นพลวงครับท่านผู้ชม ต้นพลวงถือว่าเป็นต้นไม้เศรษฐกิจอีกต้นหนึ่งครับ ที่ทำให้เกิดเห็ดได้ด้วยครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มี position ที่สวยงามนะครับ มีความสูงครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ นายรักต้นไม้จะ พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ประโยชน์ของเขาของต้นพวงในวันนี้นะครับ แล้วก็ ว่าครอบครัวนายรักต้นไม้จะมาทำอะไรกันนะครับ กับ ต้นพวงนะครับ ดงต้นพวงแห่งนี้ครับท่านผู้ชมเราไปติดตามชมกันเลยครับ นี้นายรักต้นไม้มาอยู่ในดงของต้นพลวงครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ นายรักต้นไม้ได้เอามาใช้ประโยชน์ตั้งแต่ เด็กแล้วนะครับ เวลาไป ที่แม้แต่ร้านขายไก่ย่างนะครับ ก็จะใช้ใบของพลวงเนี่ยแหละครับ มาเป็น หีบห่อหรือว่าบรรจุภัณฑ์นะครับ ในการที่จะ ใส่ไก่ย่างนะครับ ให้กับ นายรักต้นไม้ได้รับประทานตอนตั้งแต่ ตอนเป็นเด็กเนาะนะครับ แต่นะครับ วันนี้นะครับนายรักต้นไม้และครอบครัวนายรักต้นไม้นะครับนายรักต้นไม้แฟมิลี่ได้มาเก็บเนี่ยครับท่านผู้ชม เราจะเอาไปทำอะไรกันนะครับ เป็นต้นไม้ที่ หล่นไกลต้นนะครับ นี่พี่จอยนะครับ เป็นพี่สาวของผมนะครับ ซึ่ง เราจะเอาไปทำอะไรครับพี่จอย
เอาไปเพาะ ต้นกล้า
เอาไปเพาะต้นกล้านะครับ
แล้วเราก็จะ ลดเชื้อเห็ดลงไปค่ะเห็ดทุกชนิด
นี่ครับท่านผู้ชมประโยชน์ของเขานะครับ ในการที่จะทำให้เกิดเห็ดนะครับ เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ใช่ไหมครับพี่จอยที่จะทำให้เกิดเห็ด
ค่ะ ค่ะมันเป็นอีกต้นไม้ที่ เป็นตระกูลที่ลูกไม้หล่นไกลต้นมันจะมีปีกแบบนี้ค่ะ ทุกชนิดไม้ที่มีปีกมันก็จะ เห็ดมันก็จะงอก
เราระบุได้ไหมครับพี่จอยว่าเป็นลูกของต้นไหนบ้างนะครับ อยู่ในดงของ
ระบุไม่ได้เลย
ระบุไม่ได้ครับใช่ไหมเพราะว่าเขามีปีกนั่นเองนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าแต่ละต้นมันก็จะไม่ลูกไม่เหมือนกันนะบางต้นก็จะมี กลมๆยาวๆเรียวๆบางต้นก็จะลูกใหญ่ บางต้นก็จะปีกใหญ่ ลูกเล็ก
แล้วตอนนี้เรายืนอยู่ใน แลนด์สเคปของจังหวัดอะไรครับพี่จอย
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์นะครับ เป็นอำเภอ อำเภอชำนิเนาะ
คำนี้
อยู่ในพื้นที่ของ อำเภอชำนิครับท่านผู้ชมเป็น ที่นายรักต้นไม้ได้มาบุกวันนี้นะครับที่เป็น ดงของต้นพลวงเลยนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งนะครับที่ ชื่อของเขานะครับก็คือต้น อะไรพี่จอยผมจำชื่อไม่ได้ต้นกรุงนะ
กุ้งกุ้ง
ภาษาอีสานโอ้ยเนาะนะครับ ลืมหอดซื้อต้นใหม่ภาษาอีสานนะพี่น้องเงียบหลายนะครับ
อีก20 ปีเขาก็สิมีแบบนี้
ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ปลูกอีก20 ปีก็จะได้แบบนี้นะครับเป็นต้นไม้ที่ ทรงคุณค่าครับท่านผู้ชมทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะ คือ ถ้าท่านผู้ชมจะเอาไปทำเป็นเครื่องบ้านนะครับไปทำเป็น ประโยชน์ใช้สอยในด้านที่ไม้ยาวๆนะครับโดยที่ไม่ต้องต่อนะครับไม่ต้องตัดนะครับ ต้องการความแข็งแรงนะครับก็จะนี่แหละครับ ท่านผู้ชมดูสิครับว่า สูงแค่ไหนนะครับสูงหลายเมตรเลยทีเดียวนะครับคล้ายกับไม้ สนหรือว่าคริสต์มาสที่อยู่ทางฝั่งฝั่งยุโรปนะครับแต่นะครับข้อดีของเขาเลยครับท่านผู้ชม มันแข็งกว่าไม้ที่อยู่ฝั่งยุโรป เลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ไม้เนื้อกึ่งอ่อนกึ่งแข็งนะครับอันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งเลยทีเดียวซึ่งอยู่ได้เป็น หลายร้อยปีเนาะนะครับ คือ ประเด็นวันนี้ครับท่านผู้ชมจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังว่า นายรักต้นไม้แฟมิลี่ทำไมต้องมาเก็บลูก พลวงนะครับ ประโยชน์ ที่ เรามาในวันนี้ก็คือหนึ่งนะครับกิจกรรมที่ ช่วงโควิดนี้ได้ อยู่กับครอบครัวร่วมกันนะครับแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยเนาะ แล้วก็ ประโยชน์อย่างที่สองนะครับ เราจะเอา เมล็ด พันธุ์เนี่ยนะครับ ไป ทำการเพาะ เพื่อที่จะปลูกป่า เพราะในพื้นที่ของเรานะครับใน อำเภอหนองกี่เนี่ย แล้วก็หนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย เป็นพื้นที่ที่เคยมีต้นพลวงมาก่อนในสมัยก่อนแล้วก็เยอะมาก แต่ตอนนี้ได้ หดหายไปแล้วครับท่านผู้ชม ก็เลยต้องมาถึงอำเภอชำนิในวันนี้นะครับ นี่พิสูจน์ให้ดูนะครับท่านผู้ชมเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมดูผมจะโฟกัสให้ดูนิดนึงอันนี้คือมีรากแล้วพร้อมที่จะเกิดนะครับ เราก็จะเก็บใส่ถุงไปเนาะ แต่ตอนนี้เรากำลังโดนข้าศึกโจมตีครับท่านผู้ชม มีมดแดงเยอะแยะเลย นี่นะครับพี่จอยบอกว่าถ้าใครสนใจอยากจะได้
โทรเข้ามาเบอร์พี่จอยได้
ต้นไม้ที่นะครับอันนี้ถึงเวลาขายของแล้วครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปิดหนีเลยนะครับ ประเด็นสำคัญมันจะอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม เราจะให้ท่านผู้ชมได้ เรียนรู้ไปด้วยกันคือ ประโยชน์ของเขาทำให้เกิดเห็ดนะครับทำให้เกิดเห็ดแล้วก็ทำไมเราต้องมาลงมือ เก็บ ด้วยตัวเองใช่ไหมพี่จอย ทำไมเราต้องไม่ไปซื้อคนอื่นเขาล่ะที่เขามีกันเยอะแยะ ในตลาดนี้นะครับ ประโยชน์ของเขาเลยครับท่านผู้ชมคือเราจะเพาะต้นกล้าเอง
แบบออร์แกนิกค่ะ
แล้วก็ แบบออร์แกนิกแบบ เขาเรียกว่าอินทรีย์นั่นเองครับท่านผู้ชมถ้าเป็นแพรเป็นภาษาไทยเนาะก็ เป็นอินทรีย์แล้วก็ไม่มีสารเคมี แล้วที่สำคัญทำให้ต้นไม้พวกนี้เกิดเห็ด ทำให้ต้นไม้พวกนี้เกิดเห็ดครับท่านผู้ชมแล้วก็
สังเกตดูว่าเราอยู่
ไม่มีสารเคมี
ใต้ต้น
ถ้าไม่มีสารเคมีแล้วก็จะ
เอ้า
อะไรก็จะเกิดขึ้นได้
เจอเห็ดแล้ว
นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า ใต้ต้นพลวงพวกนี้มีเห็ด น้ำหมากเกิดขึ้นนะครับหอมด้วยครับท่านพี่จอยบอก
หอมด้วย ต่อไปก็เห็ดละโงก
อันนี้ก็จะเอาไปทำเป็นเชื้อเห็ด
สังเกตได้ว่า
ต่อไปให้กับ
เราอยู่ใต้ต้นมันจะเย็นมากเพราะว่าใบมันใหญ่
ต้นกล้านะครับ นี่ครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่า เราอยู่ใต้ต้นไม้นี้ อากาศวันนี้ ร้อนมากครับท่านผู้ชมพออยู่ใต้ต้นไม้ปุ๊บเนี่ย เหมือน ติดแอร์ ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ เราจะไปทำเป็นต้นกล้านะครับเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ชาวรักต้นไม้หรือว่า ท่านใดที่จะปลูกป่าแล้วอยากจะให้ป่าเกิดเห็ด เหมือนของเรา นะครับก็ สนใจก็ inbox แล้วก็ นายรักต้นไม้จะทิ้งเบอร์โทรของนายรักต้นไม้ไว้ในข้างล่างนี้นะครับเพื่อที่จะติดต่อหรือว่า contact กันกับพี่จอยได้เนาะนะครับ
ต้นสองต้นส่งทั่วประเทศ
ครับสามารถ พี่จอยบอกว่าสามารถพร้อมส่งให้กับ ท่านผู้ชมทั่วประเทศได้เลยนะครับอันนี้จะแบ่งปันให้กับ เราใช้วิธี ที่บอกกล่าวคำว่าแบ่งปันแล้วกันเนาะพี่จอยเนาะเพราะว่า เขาเรียกว่า เราไม่ได้ทำเพื่อการค้าครับท่านผู้ชมเราจะแบ่งปันให้กับแฟนคลับนายรักต้นไม้ทั่วประเทศเนี่ยแหละครับที่สนใจนะครับที่จะต้องการปลูกป่าอนุรักษ์แล้วก็ปลูกป่าเศรษฐกิจเพื่อการค้าก็แล้วแต่นะครับหรือว่าปลูกป่าเพื่อการเก็บเห็ด รับประทานเองนะครับมีสวนเห็ดของตัวเองที่บ้านเดินออกจากบ้านไปก็มีสวนเห็ดเหมือนของเรานะครับอันนี้ก็สามารถกระทำได้นะครับแล้วก็ inbox ลงมาหานายรักต้นไม้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนายรักต้นไม้จะ พาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูวิธีการการเพาะกันยังไงนะครับ เพาะแบบไหนนะครับ ดูคลิปในวันนี้นอกจากที่จะได้ต้นกล้าจากนายรักต้นไม้ไปแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถไปเก็บนะครับ ไปเก็บ เมล็ดพันธุ์แบบนี้แล้วก็ไปเพาะเองก็สามารถกระทำได้เช่นกันนะครับ เราจะบอก
ส่งให้ได้เหมือนกัน
ทุกขั้นตอนนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมต้องการอยากจะได้ เมล็ด พันธุ์แบบนี้ก็สามารถ inbox เข้ามาได้เช่นกันนะครับ สามารถไป เพาะตามวิธีที่นายรักต้นไม้แนะนำนะครับในคลิปต่อๆไปเนาะนะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ ที่จะมาเพาะต้น พลวงหรือว่าต้นกรุงนี้นะครับ เพาะยังไงนะครับทำให้เกิดเห็ดนะครับ เพาะยังไงให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนายรักต้นไม้มีคำตอบให้นะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้นะครับ นี่ท่านผู้ชมแต่ละท่านนะครับ ก็ นายรักต้นไม้ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ได้เก็บนะครับ แต่ มาสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชน ผู้ที่สนใจได้รับชม แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งแรง นะครับ ที่จะ ทำให้การปลูกป่านี้มันประสบผลสำเร็จได้นะครับ ครับก็ ฝากคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆนะครับ หรือว่าต้องการ ต้นไม้ต้นกล้า inbox หรือว่าโทรเข้ามาหา ทีมงานหรือว่าครอบครัวนายรักต้นไม้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะครับ โชคดีเป็นของทุกท่านห่างไกลจากโควิดนะครับ สวัสดีครับ